อ๋อ ฮะ
眠れない夜に聞いた物語が絵空事だとしたら。
ซังกะเรอา
永遠を知るより快楽を求めて今を悔やんでしまうのは、心の深くに住み着いた影から逃げるためだとしたら、それでも私は私を愛していられるなら、半分に割れた太陽がさを連れてきて、闇に慣れた神経をじわり刺激する。置き忘れたのないはあえてそのままで、シナリオの消えた物語だ。自由に自由に舵を取って、もっと高くへ舞い上がって。
ผมชื่อฟูริยะจิฮิโร่ เรียนอยู่ชั้นม.4 โรงเรียนชิโย อืม อ๋อ เฮ้ยไม่น่าเลย ผมชื่นชอบซอมบี้มานานแล้ว ส่วนหนึ่งก็เพราะชอบภาพลักษณ์อะนะ อ๋อ แต่ที่ผมฝันมาตั้งแต่สมัยเด็กก็คือการอยู่ในสถานการณ์สุดโมเอะกับซอมบี้สาว
อย่านะคะ
เงย
อย่าเห็นว่าเป็นซอมบี้แล้วต้องลงมือฆ่าแบบไม่เลือกหน้าเลยนะคะ
อ๋อ
จะเป็นไปได้ไงเล่า นายได้ชอบอะไรพิลึกจริง
ตอนที่ 1หากฉัน
โหยก็มันช่วยไม่ได้ดิก็ฉันชอบของฉันแบบนี้นี่นา
กลายเป็นซอมบี้
มันน่าชอบตรงไหนกันเล่า
ทำให้จิตใจสงบดีมั้ง
เฮ้ย
เออ ฟุรุยะคุงคงจะสงสารที่พวกเขาตายไปแล้วแต่ต้องฟื้นขึ้นมาในสภาพแบบนั้นน่ะเนอะ
ฮะ
ฉันว่าต้องไม่ใช่เหตุผลนั้นแน่
เอ๊ะเออเหรอ
ๆคิดได้ยังไงเนี่ย
เข้าใจถูกแล้วล่ะ
ก็เขาใจดีนี่นะ
ไม่ใช่เหตุผลนั้น เอาเป็นว่าชอบกันแล้วกัน มันเป็นความรู้สึกที่ผมเองก็อธิบายไม่ถูกเนอะ วัดชิเรียว บ้านผมคือวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเรียกตามนั้นละ นี่ปู่ของผมชื่อโจโกโร่ นี่พ่อชื่อโดองเป็นเจ้าอาวาส น้องสาวชื่อเมโรอายุ12รับผิดชอบงานในบ้านทุกอย่าง ยกเว้นอาหารเช้าเพราะพ่อเป็นคนทำ
จะทานแล้วนะคะ
จะทานแล้วครับ
จะทานแล้วนะครับ เมโล อย่าใส่ผักกาดขาวในซุปเต้าเจี้ยวได้ไหม
คุณปู่นั่นมันกะหล่ำปลีค่ะ
อ้าวงั้นเหรอ
บาบู เป็นแมวจรจัดที่หลงมาที่วัด ผมเลยเอามาเลี้ยงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
บาบู
เมโลอย่าใส่ผักกาดขาวในซุปเต้าเจี้ยวได้ไหม
คุณปู่นั่นมันกะหล่ำปลีค่ะ
ถึงปู่จะมีอาการหลงหลงลืมลืมบ้างแต่ครอบครัวเราก็มีความสุขดี ติดอยู่เรื่องเดียว คือแม่ของผมเสียไปตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็ก แทบจำเรื่องของท่านไม่ได้เลยเพราะงั้นครอบครัวของผมเลยมีกันอยู่แค่นี้ เท่านี้ก็พอใจแล้วล่ะและผมก็ไม่เคยรู้สึกเหงาด้วย แต่แล้ววันหนึ่ง ผมก็สูญเสียสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวไป อ้อ บาบู
จิโร่คุงคือว่าจู่ๆมันก็วิ่งออกมาที่ถนนน่ะ ฉันก็เลยเบรกไม่ทัน
คุณลุงคนนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็ก ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี มันตกใจจนทำอะไรไม่ถูก บาบู
ขอโทษนะ แต่ที่วัดจัดงานสวดศพให้สัตว์ไม่ได้หรอก ญาติโยมบางคนเขาจะไม่พอใจเอานะ่ะ ปล่อยวางซะเถอะนะลูก
พี่
อืม
คนที่เป็นเด็กวัดน่ะเวลาเจอเรื่องแบบนี้ควรจะทำตัวให้เข้มแข็งใช่ไหมะ
ใช่ซะที่ไหนกันล่ะ
งั้นเหรอ
ไม่คิดเลยว่าการสูญเสียใครบางคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดจนถึงเมื่อเช้าไม่ทำให้รู้สึกเศร้าถึงขนาดนี้
บาบู
แกจะมาตายแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่จริงใช่ไหม แล้วความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นมาในหัวผม เจอแล้ว ปีก่อน ผมเจอสิ่งนี้ในบ้านของญาติที่อยู่แถบโทโฮคุ ขณะที่กำลังช่วยจัดเอกสารที่จะบริจาคให้หอเก็บเอกสารของท้องถิ่น หน้าตามันดูเหมือนสมุดบันทึกมากกว่าหนังสือ เขียนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผู้ดูแลยืนยันว่ามันไม่ใช่ของที่มีค่าอะไร แต่ผมเชื่อนะว่า เนื้อหาในนี้มันต้องเกี่ยวกับมนต์ชุบชีวิตแน่ๆมันอาจจะเขียนขึ้นมาส่งเดชแต่ก็น่าที่จะลองทดสอบดูนะ แม้แต่คนท้องที่ก็ไม่มาที่นี่หรอก ถ้าเป็นที่นี่ต้องไม่มีใครมารบกวนแน่ ใช่แล้ว ก็ฉันรักซอมบี้อยู่แล้วนี่นา ถึงแกจะเป็นซอมบี้ฉันก็จะรักแกนะ เพราะงั้นฟื้นขึ้นมาเถอะบาบู และในวันที่สอง อ๋อ เออ เออ เอออืม
พี่
ยัยเออเออ
ทำอะไรอยู่เหรอคะ
เออเออเออ ไม่มีอะไรหรอก
ถ้ามันฟ้องว่ามีมากกว่าไม่มีนะหลอกสายตาน้องสาวไม่ได้หรอกนะ
ก็บอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิ
น่าสงสัย
ฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยนี่ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยฟุรุยะ
เออ อืม อะไรอ่ะก็ฟังอยู่นี่ไง
ที่พูดได้จริงเหรอหน้าตาบอกจะชัดเลยนะว่าโกหกอ่ะ
ไม่ได้โกหกสักหน่อย
งั้นนายคิดว่ายังไงบ้างอ่ะ
เรื่องอะไร
นั่นไงไม่ได้ฟังจริงๆด้วยก็เรื่องโรงเรียนเราก็โรงเรียนสังกะละสิ
โรงเรียนสังกะทำไมเหรอ
โรงเรียนสตรีสังกะน่ะไปถึงโรงเรียนคุณหนูชื่อดังของจังหวัดนะ ส่วนโรงเรียนชายล้วนของเราไม่มีอะไรเด่นสักนิดเดียว แต่ทำไมต้องถึงขั้นแบ่งแยกเส้นทางมาโรงเรียนแบบนี้ด้วยเล่า
เดินด้วยกันคนละฝั่งแม่น้ำก็ดีแล้วนี่
มันดีตรงไหน ฉันอุตส่าห์เลือกเรียนที่นี่เพราะเห็นว่าอยู่ใกล้โรงเรียนสังกะนะ นึกว่าจะได้ใกล้ชิดกับพวกคุณหนูทั้งหลายบ้างสิอีกอ่ะ
ดูมัน อ๋อเหรอ
แถมปีนี้พิเศษด้วยนะรู้ไหม <laughs> ปีนี้มีเด็กใหม่เป็นคุณหนูสุดไฮโซน่ะ <laughs> นั่นไงล่ะคนนั้นไงเด็กผมดำยาวนั่นน่ะ ลูกสาวของผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสังกะ สังกะเรอาตัน เป็นไงยอดไหมล่ะ ทั้งบริสุทธิ์ทั้งอ่อนหวานถ้าพ่อแม่เป็นผู้ดีลูกก็จะเติบโตเป็นผู้ดีด้วยสินะ
มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะ
อะไรนะนายอย่ามาพูดเหมือนรู้จักเขาดีนะ
สวัสดีค่ะ
ไงรันโกจัง ขอบใจที่มานะ วันนี้เมโรติดกิจกรรมที่โรงเรียนเลยกลับช้าเนอะ
มีอะไรบอกได้ทุกเมื่อเลยนะคะคุณลุง หนูจะทิ้งลูกค้าแล้วรีบบึ่งมาเลย
<laughs> ขอบใจนะ
ว่าแต่จิฮิโร่ล่ะคะ
อ๋อเขาจะนอนหลับอยู่บนห้องละมั้ง
หลับเหรอ
ตั้งแต่ที่บาบูตายไปเขาก็ดูอ่อนแรงเนอะ พอกลับมาก็ล้มตัวนอนเลย
งั้นเหรอคะ จิฮิโร่
เหรออืมอ๋อวันโกะ
เรียกคุณนำหน้าด้วยสิยะ
อ๋อ
อ้าว
อ๋ออ๋อดีวีดีที่ฉันให้ยืมไปเหรอ
นี่นายลืมไปแล้วจริงๆเหรอเนี่ย พูดเองแท้ๆว่าสุดสัปดาห์จะมาเอาที่บ้านฉันน่ะ
พอดีมันยุ่งหลายเรื่องน่ะ
นี่จะยุ่งอะไรกันนักกันหนานะว่าแต่ว่าดีวีดีเรื่องนี้สนุกไม่เบาเหมือนกันเนาะรู้ไหม
เจ็บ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  เจ็บ ว่าแต่ว่าวันโกะ
บอกให้เรียกคุณด้วยไงเล่านี่
เอ้ย นี่คุณวันโกะ
อะไร
รู้จักเด็กม.4 ที่ชื่อสังกะเรอาเปล่า
อ๋อ เออรู้จักสิ
เป็นคนยังไงเหรอ
เป็นคนยังไงอะเหรอ ฉันแค่เคยเห็นหน้าบ่อยๆ เพราะเขาเป็นลูกสาวของผอ.น่ะ ก็รู้จักแค่นั้นน่ะล่ะ มีอะไรกับเด็กคนนั้นงั้นเหรอ หลงเสน่ห์เขาแล้วหรือไง
เฮ้ย
นี่นะนี่นี่
เปล่าไม่ใช่ แบบนั้นนะ
อืม
จะเห็นยายสุตกะมันสนใจนะก็เลย
อืม ฮะ นึกว่าจะซึมเรื่องที่บาบูตายซะอีกแต่ดูท่าทางสบายดีนี่นะนี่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 
ตาย สิสบายดีสุดๆเลย
เอาล่ะ ไปก่อนแล้วนะ
เออ
สุดสัปดาห์นี้มาที่บ้านฉันด้วยล่ะ แล้วเจ๊จะช่วย service ให้หลายๆรายการเลยนะจ๊ะ
นี่เยอะโหด ให้ตายสิ
คราวหน้าขอยืมดีวีดีซอมบี้อีกนะ
แล้วทำไมไม่เอาไปด้วยเลยเล่าไป
ขอโทษที่รบกวนนะ
ซาวจิรันโกะเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมบ้านเป็นร้านอาหารสไตล์เกียวโตส่วนเจ้าตัวอยู่ม.5 เกิดห่างกันแค่ไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำทำมาเบ่งเป็นเจ๊ใหญ่
คุณซังกะเรอาเหรอ
อะ ตายละ ถ่ายเอกสารเก็บไว้ก่อนดีกว่ามั่ง เนื้อหาในนี้มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ผมหมดปัญญาจะอ่านจริงๆ เหมือนว่าต้องใช้พืชมีพิษบางอย่างด้วยแต่ไม่รู้ว่าชนิดไหนนะสิ วันก่อนเราใช้ต้นเฮมล็อกไปแล้วแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ จะปล่อยให้บาบูอยู่ในสภาพนี้ก็น่าสงสาร ถ้าหมดสัปดาห์นี้แล้วยังทำไม่ได้คงต้องฝังแล้ว เอ๋อ จะเริ่มแล้ว
ไม่ ทำไมฉันถึงต้อง เกิดมาในตระกูลสังกัดด้วยล่ะคะ ทั้งที่ฉันเองก็ อยากจะออกไปไหนมาไหนแบบคนอื่นๆเขาบ้าง ทำไมลูกสาวตระกูลสังกะต้องถูกห้ามไม่ให้ออกมาข้างนอกคนเดียวด้วยล่ะคะ
อืมอืมอืมเอ้ย
ฉันเป็นนักเรียนม.ปลายแล้วนะทำไม
เฮ้ย วันนี้ก็อัดอั้นอีกแล้วแฮะ
อีกอย่าง ใจจริงฉันอยากให้เลิกสักที คุณพ่อคะ เลิกเถอะค่ะ
อ๋อ
เลิกบันทึกการเจริญเติบโตในวันเกิดของหนูทุกปีโดยการถ่ายรูปเปลือยของหนูสักทีเถอะ
อ่าเฮ้ย แย่จังแฮะ เออเออนี่เธอน่ะ เรียนอยู่ที่ อย่า
ฉันยินดีทำทุกอย่างค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องในวันนี้น่ะ
เออเออเอออืม
กรุณา
อืมอืมอืมเออเออ
อย่าบอกใคร เลยนะคะ
เออ เออ แปลว่า เรื่องเมื่อวานนี้บอกได้ใช่ไหมะ
เมื่อวานนี้คุณก็เห็นด้วยเหรอคะ
เออฉันไม่น่าพูดเลยสินะ
อยากตายจริงๆตายไปเลยยังจะดีสักกว่า ฉันอยากตายจะได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์คนอื่น
เอ้ยฉันไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่เติบโตในตระกูลดีๆอย่างเธอก็คงลำบากไม่เบาเหมือนกันนะ การถูกคนรอบข้างกดดันหรือบีบบังคับให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วเธอก็ต้องทำไปเรื่อยๆทั้งที่ไม่อยากแต่ปฏิเสธไม่ได้ บางครั้งก็ต้องอยากตะโกนระบายอารมณ์ในที่ลับตาคนบ้างละ
หรือว่าคุณก็ มาระบายที่นี่เหมือนกันเหรอคะ
เออเปล่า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 
มนชุบชีวิตเหรอ ยอดไปเลยทำแบบนั้นได้ด้วย
ถ้าเป็นไปตามที่ฉันคาด ถึงจะคืนชีพขึ้นมาได้มันก็คงเดินโยกเยกไปมาเหมือนกับพวกซอมบี้ละมั้ง
ซอมบี้
สำหรับบาบูแล้วการอยู่ในสภาพนั้นอาจจะไม่ได้ทำให้มันมีความสุขเท่าไหร่หรอก แต่ยังไงฉันก็ อยากเห็นบาบูเคลื่อนไหวอีกสักครั้ง เออสรุปก็คือฉันกำลังพยายามบังคับให้บาบูกลับมาอยู่กับฉันน่ะ แต่ที่จริงฉันอาจจะแค่สร้างความลำบากให้มันก็ได้นะ
เรื่องนั้นไม่จริงหรอกค่ะ บาบูจังเองก็ต้องอยากพบคุณเหมือนกันแน่ๆ
ไม่ระวังตัวเลยแฮะ
อ๋อ จะว่าไปแล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ฮะ ฟุริยะ
คุณฟุรุยะเหรอ
แหมแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะปรุงยานั่นได้สำเร็จจริงๆหรือเปล่า
งั้นคราวหน้าฉันขอช่วยเป็นลูกมือด้วยคนนะคะ
หานี่คุณหนูอย่างเธอเนี่ยนะจะมาทำเรื่องแปลกๆแบบนี้เหรอ
ที่บ้านฉันเนี่ยเลี้ยงสัตว์ไม่ได้เลยเพราะคุณพ่อเป็นโรคอนามัยจัด เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยอยากจะลองมอบความรักให้กับสัตว์บ้างสักครั้งนะคะ อ๋อแต่ถ้าคุณเห็นว่าฉันเป็นตัวถ่วงก็ไม่เป็นไรค่ะ
เปล่าก็เอาสิ
เอ๊ะ
จำได้ว่าเมื่อกี้เธอบอกว่ายินดีทำทุกอย่างสินะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ เพื่อเช่าบาบู เธอช่วยมาเป็นหนูลองยาให้ฉันทีสิ
เอ๊ะหมายความว่า
ก็เธอ อยากตายแล้วเกิดใหม่เป็นคนอื่นใช่ไหมล่ะ งั้นก็เป็น ซอมบี้สิ ซะเมื่อไหร่ ล้อเล่งอะล้อเล่ง <laughs> เป็นคุณหนูที่ไร้เดียงสาจริงๆพูดอะไรก็เชื่อหมดทุกอย่างเหมือนที่คิดเลยแฮะ นี่เธอหาระวังผู้ชายเอาไว้บ้างนะ อย่างเธอเนี่ยโดนพวกกุ้ยหลอกได้ง่ายๆเลยล่ะ
เสียมารยาท ฉันน่ะนะ ถึงจะ ยังไม่เคยคบกับผู้ชายมาก่อน ก็เถอะ แต่ฉันต้องเอาตัวรอดได้แน่ค่ะ
ลูกคนหนูย่อมต้องมีศักดิ์ศรีแปลกๆสินะ
แล้วฟุรุยะ คุงล่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ฉันเหรอ
มีแฟนแล้วหรือยังคะ
ไม่มีหรอก
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าฉันแบบนี้หรอกนะคะ
คือว่าฉัน ไม่สนใจผู้หญิงที่มีชีวิตเน่ะ
ฮะ
ฉันน่ะชอบผู้หญิงที่เป็นซอมบี้เท่านั้นแหละ
เอ๊ะ
คงคิดว่าฉันพูดเล่นละสิแต่ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงนะ ฉันชอบอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วละ อยากจะเจอผู้หญิงที่เป็นศพเดินได้สักคนแต่ว่าคงหาไม่เจอง่ายๆหรอกนะ มันแน่อยู่แล้วจะไปมีได้ไงเรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วละ ไม่เชื่อแต่มันจริงนะ
งั้น
อ๋อ
ถ้าหากฉันกลายเป็นซอมบี้ คุณจะรับผิดชอบคำพูดเมื่อกี้สินะคะ
อ๋อ เออ เรื่องนั้น เอ๊ะ
ถ้างั้นก็ลองคิดไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าฉันคงจะต้องรีบกลับบ้านก่อนแล้วล่ะ
หน่อย รู้สึกเหมือนพลิกมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบเลยแฮะ
จริงสิ พรุ่งนี้ก็จะมาที่นี่อีกใช่ไหมล่ะคะ ฟุริยะคุง
ในตอนนั้นผมไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลย ว่าเธอคนนั้นจะ
ฟุ รุยะ คุง
ฮะ กลายเป็นซอมบี้ไปจริงๆ
一つだけ叶うのなら君の手の中揺れる小さな花でいたい。初めて見る眩しいこの世界で君ともしはぐれたとしてもきっと見つけ出して。目覚めたらそばにいるよ。明日も。
เนี่ยเหรอ แบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอ เอ๊ะ จริงเหรอ ขอฉันคุยกับคนที่เขียนนี่หน่อยได้ไหม ไม่ได้เหรอ อ๋อ งั้นก็ตัวอย่างตอนต่อไป ซังกาเรอาตอนต่อไปตอนที่2สำเร็จ จนได้ ทุกคนอย่าลืมดูนะ
นั่นใช่บุคลิกเธอเหรอ?